ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันเสาร์ที่ 23นะครับเนาะ กันยายน 2566 ครับมื้อนี้โปรแกรมพามาติดตาม รัฐบาลไทยเฮากับปู่72นะครับเนาะ ครับปู่72ก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ ครับงวดวันที่ 16นะครับเนาะ16 กันยายน 2566 รัฐบาลไทยเฮาออก 320812ล่างออก 46 นะครับ ครับส่วนเลขหน้าครั้งที่ 1 699 หน้าครั้งที่ 2 037 ท้ายครั้งที่ 1 344 ท้ายครั้งที่ 2 057 นะครับ มานี่เลข ปู่72นะครับเนาะโปรแกรมจะให้เบิ่งนะครับเด้อ เลขในตารางนะครับ ครับโปรแกรมเน้นย้ำเลขในตารางนี่ตลอดนะครับ ปู่72นะครับ 1 2 3 4 8 9ครับเบิ่งดูครับ FC 8 1 2มาทั้ง3ตัวอยู่ในตาราง นะครับ แต่ว่าส่วนปูเอามาจับคู่ก็หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นให้ปูให้มา3กับ2มันมา2ปูเพิ่นเน้นที่3นะครับ นี่ครับ เอางวดวันที่1เนาะครับเนาะวันที่1ตุลาคม มาตามกันต่ออีกนะครับ แต้มผ้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะปูในมาตัวใด ครับ1ตุลาคม ปู่72นะครับเนาะ ครับพอเทียมจะเอาเลขในตารางก่อนนะครับ เลขในตารางปูยังมางวดนี้นะครับ6กับ7นะครับ2กับ3 9กับ0นะครับ นี่ครับ ตัว FC จับเอานี่ก็ได้นะครับ วันนี้ปูไหมานะครับ บน นี่ครับบน6กับ7นะครับ เน้นที่6ครับปูจับคู่มาให้นะครับ เอาเลข3ตัวก่อนเนาะครับเนาะ0 3 7 037 036นะครับ วันนี้เลข2ตัว06 07นะครับ 36 37นะครับ วันนี้ส่วนตัวเน้นนะครับ ผู้เน้นให้ที่ เน้นที่ติด6นะครับ นี่ครับชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับมาเบิง ล่างนะครับ ล่างวิ่ง 9ตัวเดียวนะครับ ชัดเจนบ่ครับชัดเจนเนาะครับ FC เนาะ ครับปานิปูจับคู่ให้เน้นๆนะครับนี่92 93สองหางเน้นๆนะครับ ปูเน้นนะครับเน้นที่92ตัวเดียวนะครับ ครับ กับบ่หลายหางเนาะครับเนาะล่างเนาะ มี92 93ครับ93เฮามักเฮาเก่านำเนาะครับเนาะเลขบ่หลายหาง นะครับ ครับฉะนั้นแล้ว เลขบนนะครับ ถ้า FC บ่มักที่ปูจับคู่ให้นี่เฮาก็สามารถจับเอาในล็อกนี่ก็ได้ครับในตารางนี่ นะครับเลขในตารางของปูนี่เดินดีมาตลอดนะครับ มี6มี7มี2มี3มี9มี0นะครับ เอาส่วนบนนะครับเนาะบนปูให้6กับ7เน้นที่6นะครับ จับคู่กับ3 0 0 3 7 0 3 6 0 6 0 7 3 6 3 7เน้นที่0 3 6แล้วก็06กับ36นะครับเนาะ ครับ เอามักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อ FC ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆเด้อ ครับแต่ว่างามนะครับเลขในตารางนี่งาม ครับส่วน2นี่เฮามักเฮาเอานำก็ได้นะครับ แต่ว่าปูมันบ่ได้จับคู่มาให้นะครับ62 72ยังประมาณนี้แม่นบ่ครับ เอาขอให้สุขๆมันๆกันเด้อครับเด้อแล้วก็พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ ปู่07โอปู่72เนาะครับเนาะ ครับ เอาคอยสุขๆมันๆกันเนาะ FC เนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับเข้ามาแล้วคันมักกันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำนี้เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม